สุดยอดจริง
สุดยอด แปดยี่สี่ยี่สี่ต้นละกิโล
ๆเลยนะ
เพื่อแตกดอกออกผลนะเพื่อมันแตกดอก
แล้วที่นี่มีอะไรบ้างครับ มี
อันนี้มีอินทผลัมแล้วก็ ส้มโอก็ อะไรแล้วก็ขาวขาวใหญ่ และขาวแตงกวาขาวน้ำผึ้ง
ข่าวน้ำผึ้งโอ้โหหลายหลายอย่างแล้วเนี่ย
ไอ้ส้มโอนี่ห้าพันน่ะ
เหรอ
คูณเก้าน่ะ
เออครับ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 
<laughs>
ขอบขอบคุณที่สั่งสั่งปุ๋ยขี้แดงครับ
เนี่ย
นี่มาจากสมุทรสงครามเลยครับ เนี่ย มาจากสมุทรสงครามเลย ภาษาเนอเนอเลยเนี่ยจากแม่กลองเลย นี่ครับ นี่ครับ
โอ้หล่นหมดแล้ว
โอ้ยสวยงามสวยงาม นี่ครับ นี่ไหน
เอากินกินได้เลย
สาวสวน แบบนี้
นี่
อืม
กินเนี่ยกินอย่างนี้เนี่ย
สุดยอดเลย อือหือ
อืม ศูนย์ ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หกสี่แปด
หกสี่แปด
สองเจ็ดหนึ่งห้า
สองเจ็ดหนึ่งห้า
เบอร์ไลน์ด้วยนะ
เบอร์ไลน์ด้วย
ถ้ามาซื้อในห้าร้อย ถ้าส่งนี่หกร้อย
ส่งหกร้อยอ๋อ
ค่าส่ง หกร้อยนี่ ส่งฟรีเลย
อืมแล้วก็ส่วนนี้คือปลอดสารพิษแน่นอน
ปลอดสารพิษแน่นอนไม่มีเลย
เพราะว่านี่ขนาดจาก นี่ครับขี้แดดจากสมุทรสงครามลุงก็ยังสั่งมาเลยครับ
<laughs>
สั่งมาใส่เนี่ย โอ้บอกก็สุดยอดจริงๆ
มันมี
ถ้าสนใจก็สั่งได้ที่นี่
มันมีหลายไซส์
ใส่ใส่เนาะ
อย่างไอ้ใบหีกลมเนี่ยอันนั้นเจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยอืม
พร้อมส่ง แล้วก็ มันจะมีเหลืองนวล เขียวหวานพวกนี้นะหกร้อย
หกร้อย
หกร้อยเจ็ดร้อย นี่นี่
ดูเมื่อกี้เลย สวย
ประมาณเดือนหน้าเลย
นี่นะ สวยงามสวยงามจริงเลย เอาแบบชัดๆอืม
อืม ตัวนี้เขาจองแล้วไปชิม
ยอดยอด ไปชิมนะ
<laughs> ทั้งชิมทั้งจอง แต่สองก็ซื้อเอาเลยมันนี่ เออนี่ไง นี่ ซื้อต้นกล้านี่ขับรถไปเองนะอำเภอชัยปราการโกหลัก
โอ้ไม่ไม่ใช้ไม่ใช้สารเคมีแน่นอน
ไอ้ เมล็ด อันนี้ ไปไปซื้อเองที่อำเภอชัยปราการของโกหลัก
ของโกลักนะ
นักวิชาการเกษตร เขาเรียกว่าพันแม่โจ้ เค แอล หนึ่งหรือว่าแม่โจ้สามหก แต่ว่า
สุดยอดจริงๆ
มันมันจะมีทุกยี่ห้อนะ
ครับครับครับ
ไอพี่โกหลังนี่แกจะเอามาไว้เลยว่า ซื้อไอ้ใบใบฮี โคเนซี่ แล้วก็ไอ้นาวาเดอร์ แล้วก็ไอ้หลายพันล่ะ
ครับครับครับ
อินทผลัมที่ที่แกไปเห็นน่ะแต่ละประเทศแกจะซื้อมากินแล้วเอาเมล็ดมาเพาะ
อืมอืมอืม
แล้วมาตั้งชื่อให้ใหม่ว่าเป็นใน เค แอล หนึ่งหรือเมโจสามหกพอแกจบเมโจรุ่นสามสิบหก
นะอ๋อนี่ลุงแกให้มาครับอืมขอบคุณมาก
เดี๋ยวหาอีก
อืม อืมนี่นี่นี่
งามยาหมู
นี่เป็นไง
จะลงกะ
หนาว
ไอ้หน้าสวนลูกชาติดงบางอีบ้านบางอีถนนชยางกูลตำบลหนองแวงอำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหาร ห่างจากมุกดาหารไปนี่ยี่สิบสองกิโลหลักกิโลอยู่หน้าบ้านนั่นแหละ
นี่ นะนะ <laughs>
นี่
อืมนี่ช่วยนะลุง
เขาเรียกเค แอล หนึ่งแต่ว่าไปไปศึกษาดูแล้วว่า
อ่าอืมอืมอืม อ่าเดี๋ยว
มันเป็นพันธุ์ในบายฮีกลม
อืมอืมอืม
แต่ที่จริงเนี่ย มันเป็นในของโกหลักเอามาปลูกในประเทศไทยนี่เป็นผลไม้ของประเทศไทยแล้วตัวนี้นะ
เหรออืม
เค แอลแต่ว่าไอ้กำเนิดของมันก็คือจริงๆนั่นพันธุ์ที่เขามาเพาะโกหลักมาเพาะคือ บายฮีกลม
อ่า
บายฮีแต่ว่าโกหลักมาเปลี่ยนชื่อให้ใหม่เป็นของประเทศไทยนี่เป็น
นี่เปิด
เค แอล
อืม
นะโอ้หมดละทิ้งเลย
อืม
นี่มันกำลังเข้าสี
อ๋อ
นี่กำลังเข้าสีมันต้องขนาดมันต้องสุกกว่านี้
สุกกว่านี้นะ
เพราะว่า
อืม
นี่ไงไอ้มันหนาไปแต่ก่อนนี่ไอ้มันเล็กน่ะ
อ่าอ่าอ่า
ลูกขนาดนี้น่ะขนาดนิ้วมือนี่นะมันห่างกันนี่ตัวนี้น่ะช่วงนี้น่ะห้าแถว
ห้าแถว
หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าผมเอาออกสาม
อืม
นี่เอาออกสาม
ออกสามนะ
ออกสามทีนี้มันโตขึ้นมันจะเต็มแล้ว
อืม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 
ทีนี้ข้างในนี่นี่มันมันเราไม่ไอตอนครั้งแรกเรามาผสมครั้งแรกนี่เราไม่ตัดตัวข้างในมันออก
อืมอืมอืม
ออกหมดเราตัดเออออกแค่สามริ้วนี่สามริ้วอย่างนี้นะ
ครับครับครับ
อย่างน้อยมันต้องห้าหกริ้ว
อืม
มันถึงแออัดข้างในไงมันถึงแออัดเนี่ยคุณฟุ้งนี่มาดูดินี่นี่เรามาดูตรงนี้เห็นไหมมันแออัดเห็นไหม
อืม ไหนไหนไหน
มันไม่โล่งทางกลางน่ะ
อืมเนี่ยเนอะ
เออมันมันเวลานั้นว่ามันไอ้ที่มันเป็น
ครับ
ดำๆนี่ลูกมันหล่นขึ้นมามันก็เป็นเชื้อรา
อื มอืมอืมอืม
นี่นี่แหละมันต้องโล่งทางกลางเวลามันหล่นมาเห็นไหมนี่นี่แหละ <laughs> นี่นะ
เออ
นี่ มันมันติดน่ะ เพราะว่าเราตัดออกน้อย เราตัดออกน้อยแล้วทีนี้มันก็เลยเน่า
ก็
เน่าแล้วมันก็เป็นขี้แพะ
แล้ว แล้วก็
ขี้ไก่
ขี้ไก่ด้วย
ขี้แดดนะเกลือจะเพิ่มความหวาน
เกลือด้วย
เกลือนี่จะเพิ่มความหวานให้เลยส่วนมากเดี๋ยวนี้เขาจะใช้ปุ๋ยหวาน
อ่าอ่าอ่า
เดือนกรกฎานี่ประมาณวันที่ สิบถึงยี่สิบนี่
ครับ
แต่ละสวนนี่เขาจะใช้ปุ๋ยเพิ่มความหวาน
อืม
อันนี้พูดตรงๆเลย
อืม
ไม่ต้องบิดให้ลูกค้า
ไม่ต้องบิดให้ลูกค้าเออใช่ใช่
เอออันนี้ไม่มีฉีดเอาขี้แดดนาเกลือมาใส่เลยมาแล้ว
เครียดนะแกโอ้ครับ
ถ้าขี้แดดนาเกลือมาไม่ทันนะ
งั้น
ผมเอาเกลือมาใส่
<laughs> เอาเกลือ
เห็นไหมมันจะเน่านี่นะฝนตกใส่นะ
ฝนตกใส่เนอะ
อืมนี่มันจะสุกแล้วนี่
อืม
นี่ อันนี้มันออกแรก
อืม นี่ออกแรกๆนะ
ๆอืมเอาลองชิมดูได้นี่อร่อยไหมนี่
ครับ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 
ปีแรกเลยนะนี่นะ
ปีแรกเลยนะ
ต้นนี้ปีแรกเลยื
อ ม อืม
นะ
หมักปุ๋ยอินทรีย์เอง
หมักขี้ไก่
ส่วนนี้ อืม ปุ๋ยแกหมักเองเนี่ย
นนต้นนน
เอาคุณคุณลุงช่วยบอกเบอร์อีกทีครับเอาแบบชัดๆเลย
ศูนย์หกสองหกสี่แปดสองเจ็ดหนึ่งห้า
ใครสนใจนะครับโทรมาหาลุงได้
นี่ไงใกล้แล้ว
อืมเนี่ยนี่นี่นี่
โอ้ยหล่น
นี่ ดูครับสวยมากสวยสวย
อืม นี่
นี่ครับหัวใจเกษตร
นี่อ่ะ
จริงๆเลย แล้วก็
ให้คุณฟุ้งชิมดูดินี่
ถ้าคุณนี้อ่าได้แล้วผม
สีแดงนี่ ไอ้ตำ นี่
เนี่ยนะอะไรอ๋อ
อร่อย ใช่ไหมสีแดงผ่ายัง เนี่ย
นะ
เวลากินเขาให้กินอย่างนี้นะ
อืม
ขวาง ถ้ากัดนี่มันจะฝาด
อ๋อ อ๋อ ของฝางไง
ขวางมันจะอร่อย
อ๋อ อ๋อมีวิธีกินด้วย
เป็นไง อืม เอาเกลือกับขี้แดงนะเกลือใส่ดินจะร่วน
อืมใช่ครับ
ฝนตกมาปั๊บนี่ ไม่ใช้ปุ๋ยเคมีเพราะว่าเราก็กิน คนอื่นก็กิน เอาแค่นี้ก่อน
อืมอ่าแค่นี้ก่อน <laughs> งั้นผมก็ฝากคลิปไว้แค่ตรงนี้นะครับ ติดต่อคุณลุงมาได้เลย
อืม นี่
ก็ลาก่อนครับ
เห็นไหม